ซิงเกิลใหม่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจเหมือนได้แบบ กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งที่เหมือนที่ผ่านมาเนาะเอาจริงๆแล้วเราไม่คิดว่าวันนี้จะยังเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็ดีใจค่ะดีใจมากๆที่ยังได้กลับมาเป็นแบบใบเตยของทุกคนเป็นศิลปิน นะคะที่ยังมีผลงานเพลงที่เรารักมากๆให้ทุกคนได้มีความสุขกัน
ซิงเกิลนี้เป็นยังไงคะซิงเกิลนี้ชื่อว่า
ซิงเกิลนี้ก็เป็นอีกเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นกันทั่วประเทศในทุกช่วงเทศกาลหลังจากนี้ไปค่ะแล้วก็เป็นเพลงที่เป็นอีกหนึ่งเพลงแหละใบเตยมั่นใจว่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบจดจำเราอีกหนึ่งเพลงค่ะใน part ของความเป็นใบเตยอาร์สยามสั้นเสมอหู
ชื่อเพลงว่ายังไงนะครับเพลงชื่อว่า
เนาะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าแทดแทดค่ะ
เออ
TAD TAD หรือว่าถ้าภาษาไทยก็แต๊ดแต๊ด
แป๊ดแป๊ดเนาะ
แต๊ดแต๊ดค่ะแต๊ดแต๊ดใช่ค่ะแต่ว่าจะบอกว่าในเพลงเนี่ยมันก็จะถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเพราะอะไรถึงแทดแทดเอาจริงๆแล้วมันคือเมโลดี้หนึ่งเท่านั้นแหละไม่อย่าคิดมากไปกว่านั้น
แป๊ดแป๊ด เออ
<laughs> ถ้าคิดมากไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นความหมายอย่างอื่นได้
อ่า
ค่ะ
อ่ะอย่างเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาจริงๆเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิดหวังจากทุกอย่างแล้วก็ มาเจอเพื่อนคือในเพลงนี้เราอยากให้เขาเรียกว่า enjoy กันทั่วประเทศได้ดื่มได้ drink แล้วก็รู้สึกว่าใครอกหักหรือใครมีปัญหาความรัก อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเพื่อนสาวใดๆทุกวันนี้มันคือที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนชวนมาจอยกันแต่การจอยกันก็คือเป็นการแบบมาเต้นมาปลดปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนที่จับตามองก็คือท่าเต้น
ใช่
เพราะว่าทุกเพลงเราต้องมีท่าจำอันนี้มันเป็นยังไงบ้างกับท่านี้
ค่ะ ใช่ ก็แซ่บมากมากินให้มันเมาแทะแทะแดะแทะแทะแทะ
เออ
ใช่ค่ะ
ชัดๆจริง
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เต้นตามกันแน่นอนนะคะ
ๆเออ
ก็ฝากเต้นตามใน TikTok กันด้วยนะคะพี่ๆ
จริงๆท่าเต้นมันมีกี่ step อะหมายถึงเมื่อกี้ที่เรามองมันดูค่อนข้างที่
โอ้เอาจริงๆมีเยอะค่ะ แต่อันนี้คือแค่ใน hook มันก็จะมีทั้งเพลงอีก แล้วก็แต่หลักๆอ่ะณวันนี้เรารู้สึกว่าพอมันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มที่คนเต้นตามเนี่ย ก็จะเน้นท่อน hook เป็นหลัก แล้วก็ใช้ท่าที่เป็น transition ที่มันเป็นลายชัดๆ ให้ทุกคนได้เต้นตามค่ะ
ในฮุกหนึ่งท่าเต้นกี่แปดนะพี่เตย
โอ้โห น่าจะ8 48 นะ
สิ
ใช่ค่ะ 48 เยอะอยู่
ก็คือม่วนแน่นอนเราม่วนแน่นอน
ม่วนแน่นอนค่ะม่วนแน่นอนก็กะให้ทุกร้านนะคะ ทั่วประเทศไทยเนี่ยได้เปิดเพลงนี้กันอย่างแน่นอน
อืม
ไม่แพ้แน่นอก
อืม
อ่า
เออ
มาใน part ของชุด
ค่ะ
หลายคนก็คาดหวัง
ค่ะ
ว่าต้องสั้นแน่นอน
ว่าชุด เออ
สั้นไหมคะ
เออ
ก็เอาจริงๆแล้วก็เป็นสไตล์เราเหมือนเดิมแหละ แล้วก็สไตลิสต์ก็คนเดิมตั้งแต่เพลงแรกจนถึงณวันนี้ใบเตยก็อยากให้ทีมงานเก่าๆได้กลับมาทำให้เราเขาเรียกว่า คือใบเตยรู้สึกว่าใบเตยรักทีมเดิมคนเดิมๆที่ผ่านมาในชีวิตแล้วนะวันนี้เรารู้สึกว่าเรากลับมาเราเติบโตมาด้วยความรักความเอ็นดู ความเห็นใจการดูแลจากทุกๆคน แล้วก็ค่ายเก่าด้วยค่ายเดิมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยก็เลยอยากให้ทีมงานที่ร่วมสร้างสรรค์เรามาจนเราเป็นใบเตยอาร์สยามเนี่ยได้กลับมาอยู่ในเพลงนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นพี่อันคุริยาเหมือน
อืม
อ
เดิม ก็เป็นชุดืที่
ม
ทำมาทุกชุดตั้งแต่โคโยตี้ค่ะพี่เช็คเรตติ้งเช็ดแล้วทิ้งทุกเพลงค่ะใช่
อืม
จะกลับมาทวงบัลลังก์ตัวเองคืนนี้เหรอ
จริง
คือเอาจริง ๆ แล้วใบเตยเฉยๆมากกว่ากับบัลลังก์หรือว่าแต่ณวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่รักหนูได้กลับมาร้องเพลง แล้วก็ได้กลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศเราอันนี้คือสิ่งที่เราโฟกัสมากณวันนี้ค่ะ
ๆมันยากไหมกว่าจะมีซิงเกิลนี้เพราะว่าเราค่อนข้างที่ห่างเหินการมีซิงเกิลเดี่ยว
โอ้ว่าจริงๆอ่ะมันไม่คิดเลย ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งค่ะ ก็เกินฝันนะ เอาจริง ๆแล้วค่ะ
อืมมันต้องผ่านกระบวนการไงกว่าจะมาเป็นซิงเกิลนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
โห เอาจริงๆ
ยาวนานนะ
<laughs> ถ้าถามว่ามันผ่านหลายกระบวนการอยู่นะคะ จนกว่าเราจะได้ออกมาแล้วเราก็ฟื้นฟูสภาพตัวเองทุกๆอย่าง จนได้กลับมามีงานคอนเสิร์ต จนได้กลับมาโอเคดูแล้วว่า วันนี้เรายังมอบความสุขให้กับแฟนเพลงได้ แล้วก็เอาจริงๆต้องขอบคุณเฮีย วันนี้อยากขอบคุณเฮียฮอมากๆที่ทำให้แบบ เราได้กลับมายืนตรงนี้ แล้วก็เฮียยังมีทีมงานที่ดูแลทุกอย่างในตรงนี้ทีมเวิร์คของเราทุกๆทีม แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นทีมงานของใบเตยที่สร้างและปั้นเรามาตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตอะค่ะจนวันนี้มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ในวันที่เดินไปบอกเฮียว่าแบบอยากมีซิงเกิลอะไรเงี้ยเฮียบอกเฮียพูดว่าอะไร
ขอบคุณมาก คือเฮียบอกว่ากลับมาทำงานค่ะ กลับมาทำงาน
สำหรับ
พี่ใบเตยแทดแทดค่ะแทดแทดวัดจ่างค่ะแทดแทดวัดจ่างเวอร์เออ mini heart หน่อยค่ะพี่เตย เอออดิแกนเวอร์
ใบเตยเสร็จแล้วทางนี้นะ เสร็จแล้วหมุนขวา
พี่เตยฝั่งนี้ก่อนนิดนึงนิดนึงนิดขอ
เตยกล้องนี้นะ
ตรงนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ใบเตยทางนี้นะจ๊ะทางนี้นะคะ